คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนําโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ ที่แปด พฤษภาคมนะครับ พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ นะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดที่แล้วก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็เข้าอย่างต่องวดนะครับแนวทางพฤษภาคมนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สาม นะครับแต่ออกจริงๆนี่ออกอยู่ประมาณสักอ่า ออกจริงๆนี่ออกอยู่ประมาณนะครับไอ้ที่เขียนไว้เนาะ อ่ะสาม สี่ หก สามสี่หก สามสองสอง นะครับ ออกจริงๆนะครับออกอยู่ที่ประมาณสองครั้งนะครับก็คือวันที่ห้านะครับแล้วก็วันที่สาม วันที่หนึ่งวันแรงงานนะครับวันที่หนึ่งตรงกับวันแรงงานไม่ออกนะครับของรัฐบาลไทยก็ไม่ออกนะครับก็เลื่อนมาออกนะครับเป็นวันที่สองนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ห้าพฤษภาที่ผ่านมานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับแอดกิมก็เจาะให้อยู่ที่สอง นะครับก็มาสอง สองไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับแนวทางข้อสอบที่สาม สี่ หก นะครับหก สาม สอง สองนะครับบางที่เอาสาม สี่นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาสี่ หกบางที่ก็เอาหก สามสำหรับสอง สองบนด้วยกันนะครับหก สามชุดวินเข้าอีกแล้วสี่ หก สาม สี่นะครับชุดตารางวันของมังกรทองนะครับสอง สองตัวเจาะนะครับตัวเด่น ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ เอฟ ซี พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรของมังกรทอง แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับผมใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับ สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีนะครับตอนนี้ก็ สี่สิบ แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับนำเสนอออกอากาศ เอฟ ซี พี่น้องให้รับชมนะครับสำหรับสูตรมังกรทองมี สาม สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีสำหรับสูตรมังกรทองเข้าดีต่องวดนะครับแอดคิมก็ใช้สูตรนี้ต่อไปจะมาสรุปให้ดูนะครับวันศุกร์นะครับหกสามสามหกมานะครับ อ่าบางที่เอาหกสามเป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่เอาสี่สอง เออบางที่เอาสี่สามพูดผิด <laughs> บางที่เอาสี่สามนะอ่าสี่สามสามสี่บางที่เอาหกสี่นะ ข้อสอบแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ตามที่แอดคิมบอกนะบางที่จะเอาสี่สามบางที่จะเอาหกสี่ นะครับบางที่จะเอา อ่า หกสามนะหกสามสองสองนะนะครับตามที่แอดคิมบอกนั่นแหละนะครับแต่ละที่จะเอาข้อสอบไม่เหมือนกันนะครับต่างจากข้อสอบไทยนะข้อสอบไทยนี่จะเหมือนกันนะข้อสอบไทยนี่จะไปออกล่างต่างหากแล้วก็สามตัวบนนะจบเลยนะครับตามนั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆแอดคิมก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับจะใช้สูตรมังกรทอง ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับผมก็จะมีเลขเก้าเลขห้าเลขสามเลขสี่เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงในตารางหกตัวนะครับชุดวินของมังกรทองนะครับประมาณห้าตัวครับผมแล้วก็ใช้สูตรทางท่องหนึ่งตัวนะครับมาชมตัวเด่นนะครับก็ระวังเลขหกนะครับ มีเลขหกนะครับเลขเก้านะครับสูตรบวกตัวไหนมาได้มากที่สุด นะครับแอดก็จะเอาเป็นตัวเด่น นะครับคือว่าเราบวกสูตรออกมาแล้วมันสูง นะครับสูตรมันยังได้อยู่มันสูงนะครับแอดคิมก็จะเอาเป็นตัวเด่น หก เก้า สี่นะครับสอง ห้า สามนะครับสำหรับชุดวินนะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับชอบค่อยตามนะครับสูตรบวกออกมาได้นะครับเน้น สายรูดก็รูดนะครับ เน้นรูดอยู่ที่สาม นะครับสายรูดสายวิ่งวิ่งรูดสามนะครับเพื่อความชัวร์ นะครับชอบค่อยตามนะครับสามนะครับก็จะเจาะให้นะครับประมาณสักสามคู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเจาะสี่แล้วก็จะว่าเยอะ นะครับก็จะมีศูนย์ สาม เลขนอกตารางด้วย ไปกลับนะครับผมไปไม่กลับเดี๋ยวตับแตกนะครับสาม สอง แล้วก็สาม ห้านะครับผมสาม ห้า ห้า สามจะเจาะให้ประมาณนี้นะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องสะดวกในการจับสาม สอง สาม หก สาม เก้า อ่า สาม สี่ สาม ห้าก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับอยู่ที่สามนะครับตัวเด่นนะครับก็ระวังอยู่ที่ศูนย์ สามแล้วก็สาม สองนะครับสาม ห้าก็รองเพื่อความชัวร์ อันนี้คือเม็ดเดียว นะครับเม็ดเดียวเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดสำหรับพี่น้องที่กลัวหลุดนะครับแอดคิมจะลองให้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบนะครับสามจะรองให้อยู่ที่หก อ่าระวังหกนะครับสูตรก็บวกได้อยู่ นะครับหกก็จะเจาะให้นะครับสามคู่อันนี้รองนะ รองรูดนะครับบางทีก็มาตัวรองนะครับอย่าเผลอนะเม็ดเดียวนี่เสียววาบนะครับหลุดก็คือหลุดเลยลองไว้ก็เพื่อความชัวร์ไม่เสียหายไม่เยอะ หกสอง แล้วก็หกสามจะมาอีกหรือเปล่าถ้าหกสามมันมาเยอะระวังหกสี่ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเด่นของเรานะครับก็ระวังหกสอง หกสาม อ่านะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบก็ค่อยตามนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบนะครับระหว่างหกกับสามตัวสุดท้ายจะลองให้สอง นะครับตามนี้นะครับ บางทีก็มาทั้งสามตัวนะครับที่แอดคิมวางไว้ให้นะครับบางทีก็มาสองตัว บางทีก็มาหนึ่งตัวนะครับสำหรับหลุดเลยเนี่ยยากอยู่เนาะ รองรูดอยู่ที่ สองนะครับก็จะมีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แล้วก็ห้า สองนะครับประมาณนี้นะครับหรือที่พี่น้องจับเป็นสอง หก สอง เก้า สอง สี่ สอง ห้า สอง สามก็ได้นะครับชุดบินก็หกตัวเองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับตัวที่แอด คัดออกมาให้ก็สามารถจับคู่นะครับในตารางได้เลยนะครับผมมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับชุดบินของเรานะครับ สำหรับชุดเจาะสี่ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับศูนย์ สาม สอง หนึ่ง จะเจาะให้สี่คู่นะครับหกศูนย์สามสี่ แล้วก็ศูนย์หกสามสอง แล้วก็จะเป็นอยู่ที่ สองหกสี่สาม ตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นชุดสามตัวสี่ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลตามตัวอักษรเลยนะครับก็จะมีสาม สาม หก หก สอง สองนะครับระวังเก้าเก้านะครับหกกับหัวนะครับสายเบิ้ล นะครับกันไว้ก็ดีนะครับเพื่อความชัวร์ก็จะเจาะให้เหมือนเดิม นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้รับสายด่วนโค้งสุดท้ายนะครับก็ add ไลน์เข้าไปนะครับแอดคิมได้มาประมาณครึ่งทุ่มกว่าๆทุ่มครึ่งนะครับทาง ไอ ดี ไลน์ เก้า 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 แปด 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 เค ไอ เอ็ม เอ็ม แล้วก็ Y นะครับไลน์กลุ่ม นะแอดคิมได้มาส่วนมากสายรูดจะปลอดภัยได้ตลอดนะครับนะเขาสอบสายด่วนโค้งสุดท้ายนะครับรับฝั่งโค้งสนใจก็ add ไลน์เข้าไปนะครับเป็นไลน์กลุ่ม ตามนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับแอดมินคิมพารวยด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ